สวัสดีครับ FC 2T HERO ทุกคนครับ วันนี้เราจะมาประกอบเครื่อง Honda Tena New 110 cc ครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังล้างด้วยน้ำมันเบนซินอยู่ ทุกชิ้นส่วน เดี๋ยวเราจะมาดูตอนประกอบกัน ทุกชิ้นส่วนต้องล้างด้วยน้ำมันเบนซินเพื่อให้กำจัดสิ่งสกปรก ทุกชิ้นนะครับ ตอนนี้ก็ล้างไปแล้วบางส่วน นะ เพราะว่าตอนนี้เรา คว้านเสื้อสูบมาใหม่ นะครับคว้านมาเรียบร้อยแล้ว ลูกสูบก็เป็นของแอร์นะครับ แอร์พิสโตคริสนะครับ ตามนี้ ไซส์100เนาะ ครับผมลูกสูบคว้านเสร็จล้างมาเรียบร้อย ก้านเราได้เปลี่ยนก้านใหม่เนาะ เปลี่ยนก้านลูกอัดลูกปืนใหม่เนาะ ครับเพื่อความแบบใช้งานได้จริง โอเค เดี๋ยวเรารอตอนประกอบดีกว่า ว่าแล้วก็ let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็ล้างชิ้นส่วนเสร็จแล้วนะ สะอาดแล้ว เดี๋ยวเรารอประกอบกันดีกว่าครับ เอาครับ เริ่มประกอบแล้วครับ เอาน้ำมันเครื่องลูบที่เบ้าลูกปืนเข้าเหวี่ยงครับ แล้วก็ใส่ที่ลูกปืนที่เหลือครับให้ลื่นๆ หย่อๆนะครับ น้ำมันเครื่องเป็นน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ไม่ใช่น้ำมันเครื่องเก่าครับหย่อๆเข้าไป หล่อลื่นทุกจุดครับที่เป็นแบริ่งลูกปืน เพื่อไม่ให้ฝืดนะครับ ลูกปืนข้อเหวี่ยงนี้เราทำการเบิกมาใหม่ครับ ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ตอกเข้าไปให้แน่น ตอกบุญครับ ตอกบุญครับ ไล่ขอบลูกปืนเอาครับ ค่อยๆไล่ลงนะครับ ให้มันลงพร้อมๆกันนะครับ อย่าลงฝั่งใดฝั่งหนึ่ง โอเค เรียบร้อย สวย ลื่นดี อย่าลืมครับ ใส่เสร็จก็หยอดน้ำมันลงไป เพื่อความลื่น ต่อไปก็ซีลเข้าเหวี่ยงครับ ตัวที่เราบอกว่าเปลี่ยนใหม่ได้ก็เปลี่ยนครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยครับ ไม่แพงแต่ควรเปลี่ยน สวยงาม ตอกลงไปเบาๆนะครับ อย่าให้มันปลิ้นนะครับ ให้มันลงร่องพอดี ครับ เหมือนเดิมไล่มุมไล่ขอบ เขียว ส่วนลูกปืนข้อเหวี่ยงที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับควรจะล้างด้วยน้ำมันเบนซินก่อนที่จะประกอบนะครับ ทำการแกะขอบมันออกนะครับขอบข้างใน ขอบข้างนอกครับขอบที่ปิดไอตัวโชว์ลูกปืนนะครับแกะออกเลย แล้วก็ล้างด้วยน้ำมันเบนซินให้สะอาดไม่ให้มีจระบี นะครับขอบนี้ใช้มีดแกะออก อันนี้เป็นลูกปืนเทียบไหมครับ หรือเป็นของมันเลยครับ
ของมันเลยครับ
ของมันเลยครับโอเคนะครับมันจะมีจระบีอยู่ครับล้างออกนะครับ ตามนั้นครับแล้วก็เป่าให้แห้งครับแล้วก็มาใส่ อีกลูกหนึ่งเราอัดเขาเข้าตัวข้อเลยครับ จะค่อยตอกไล่นะครับ ใส่ข้อเหวี่ยงเลยตัวนี้ ตอกเบาๆนะครับ เพราะว่าตอกแรงไม่เป็นผลดีกับลูกปืนนะครับ ค่อยๆไล่เข้าไปทีละนิดทีละนิดนะครับให้มันลงไปพร้อมๆกัน ตอนนี้ก็เวลาก็ สี่ทุ่มสิบ นะครับ ค่อนข้างค่ำ เลยทีเดียวเชียว หยอดน้ำมันเครื่องเข้าไปลื่นแล้วครับจบ สำหรับส่วนของ ข้อเหวี่ยงครับ ภาพก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ แสงน้อยครับตอนกลางคืน เราจะใช้ตัวดูดข้อเหวี่ยงเข้ากับแข้งนะครับเราจะไม่ต่อเข้า ประกอบชุดดูด แล้วก็ใช้เบอร์19ใช่ไหมครับ21ครับ มีเสียงแล้ว เสียงเกิดจากโลหะเบียดกันมันก็เลยมีเสียง
อ้าว
ถือว่าดูดเรียบร้อยแล้วครับก็ทำการถอด
ยัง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 
โอ้ยังไม่เสร็จ ยังไม่แน่นยังไม่ลึกยังไม่สุด
หมุนตาม
ตามประกอบใหม่ครับเดี๋ยวมาดูการประกอบ ต้องมีลูกปืนรอง
ปืนหมุนตาม
ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน ใส่ตัวท่อนยาวเข้าไปตาม ขีดให้มันเข้าไปอย่างนี้ แล้วตัวนี้ใส่เข้าไป เพื่อทำการดึงข้อเวียงเข้ากับแข้งนั่นเอง จะตอกก็ได้แต่มันไม่ดีนะครับมันไม่ดี ดูดเอามันมาตรฐานกว่า เบอร์21ครับหมุน โอ้โหเสียงครับ แรง ทุกดอก ก็แก๊กก็แก๊ก น่าจะโอเคครับ สุด โอเคครับ ทีนี้ก็ลอง นี่นะครับ ลองดึงข้อลองดึงไอ้ก้านสูบครับ ก็ลื่นดีไม่มีคดนะครับต้องดูแนวนี้ด้วย นะครับเนาะ
ครับผม
ครับมันต้องไม่ อย่างนี้นะครับมันต้องตรงเป๊ะถือว่าโอเคครับ นี่ ประกอบชุดเกียร์เข้าไปนะครับประกบให้มันคู่กันอย่างนี้แล้วครับแล้วก็หย่อนเข้าไปในรูแบบนี้
ครับ
แล้วมันก็จะเข้าได้อย่างง่ายดายนะครับ
อะไรของมึง
คิดว่าจะเข้าง่ายครับไม่ง่ายเท่าไหร่ครับรอบที่2ครับ
เอา
ฉันจะพูดอะไรทั้งหมด อยากจะขอทำดูสักครั้งเพื่อจะความบาปเก่าๆที่เคยทำ คุณก็รู้สึกแบบนี้ใช่ไหม
ปะ
ฉันไม่ยอมฆ่าเด็ก เขาเป็นคนดีกับที่บ้าน ก็ฉันยืนดูเฉยๆก็เหมือนร่วมมือกับฆาตกร
ถือ
แข็งแล้วครับทีนี้ น่าจะทำการถอดออกมาใหม่แน่นอน
มันสุดฝีมือฉันเลยนะ
ก็คือ มันยังไม่ลื่นเนาะมันยังหมุนไม่ได้ กระเด็นกระดอนออกมาเลยทีเดียวเชียว
ยี่อะไรล่ะครับ
เอาใส่อีกรอบครับ ตอนนี้ถอดไอ้ตัวนี้ออกนะครับนี่เหล็กตรงนี้ออก ง่ายไหมครับ
อยากถูกปากตอนนี้ไหม
ง่ายบ้าง ง่ายเสีย
เสร็จแล้วครับ ถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับมันจะมีเหล็กนี่ มันยาก นี่
เอาล่ะเอาขึ้นมาดูสิ แน่ใจนะว่าหมดแล้ว แต่ไม่อยากดูสิ ไม่ได้รับรองคุณภาพฉันไม่หรอกด้วย
โอ้ รุดแต่ผมจนเบิดแล้ว
ลงแรงครับแรงดีเสียงดังครับ แกนตัวนี้
ยิ่งเลยเลย
ดูสิเรียนเรื่องมาต่อสัญญาตาเหลือกนะ
ตอนนี้กำลังช่างกำลังงงอยู่ครับตอนนี้ หลังจากงงอยู่นิดนึงนะครับ นี่ครับ ต่อตัวนี้เกี่ยวเข้าไป โอเค
ตัว เท่านั้นตัว
นี่แล้วก็ใส่ตัวนี้ครับตัวที่มันขวางกับ เฟืองเกียร์เมื่อกี้ทำให้ใส่ตัวชุดเกียร์ไม่ได้นะครับก็ประกอบคืน